สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมล่องอยู่ในแม่น้ำแม่กลองนะครับ ยังเป็นช่วงที่ถือว่ามีความเป็นธรรมชาติเหลือเกิน มีต้นไม้หลายๆต้นนั้นมีการเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม ธรรมชาตินั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเราคงจะเห็นนะครับว่าหินแต่ละก้อนแต่ละก้อนนั้นก็ถูกต้นไม้นั้นจับจองเป็นที่พักอาศัยของตัวเอง นั่นก็คือธรรมชาติสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้มนุษย์เรานั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงในธรรมชาตินะครับ ถ้าเรามาพูดกันถึงคุณภาพของการท่องเที่ยวแล้วเราคงต้องยอมรับนะครับว่านักท่องเที่ยวไทยนั้นมีคุณภาพยังไม่สูง ผมนั้นเคยไปเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาหรือในยุโรปหลายๆแห่งพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในประเทศเหล่านั้นเรียกว่าเข้าใจและก็มีจิตที่อยากจะดูแลรักษาธรรมชาติ แต่วันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในอุทยานของเมืองไทย โดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวไทยด้วยแล้ว มักจะเข้าไปแล้วนี่จะสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม ในระดับหนึ่งทีเดียวมีคนจำนวนมากนะครับ ที่มักจะไปแถวเขาใหญ่แล้วขับรถด้วยความเร็ว หรือมอเตอร์ไซค์มีเสียงดัง มีหลายครั้งครับที่เราจะเห็นนะครับว่าสัตว์ป่านั้นจะถูกนักท่องเที่ยวขับรถด้วยความคะนอง ไปชนไปทับ แล้วก็เสียชีวิตสิ่งเหล่านี้ครับทำให้อุทยานนั้นได้รับผลกระทบ สร้างความเสียหายในธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเห็นนะครับก็คือพวกขวด หรือพวกถุงพลาสติกเป็นสิ่งที่มนุษย์นำพาเข้ามาสู่ธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เกิดจาก ความไม่เข้าใจ ของธรรมชาติ ที่จริงแล้วผมเชื่อครับว่าคนไทยทุกๆคนนั้นรักสังคม รักธรรมชาติด้วยกันเช่นกันแต่ประเด็นคือความเข้าใจ ที่รัฐบาลนั้นควรจะต้องเข้ามาดูแลในการส่งเสริมความรู้สร้างความคิด ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าใจว่าเวลาที่ตัวเองนั้นเข้ามาท่องเที่ยวในธรรมชาติแล้วควรมิควรจะต้องทำอะไร และนั่นเองเป็นสิ่งที่วันนี้คนไทยเราควรจะต้องเรียนรู้นะครับ เราไปในอุทยานนั้น เราควรจะต้องไปเสพความสงบ เสพความสวยงามของธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเรากำลังทำลายธรรมชาติแล้ว สิ่งที่กำลังสะท้อนกลับมา ซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในโลกของเราทุกๆวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องธรรมชาตินั่นเอง นั่นก็คือเรื่องราวต่างๆของ ทัวร์ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ